ไอ้สัส
เฮ้ย
มึงใคร
มึงนั่ง
มึงนั่งเลยไอ้สัสมึงนั่งเดี๋ยวนี้เลยนั่งดีๆ
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่เป็นใครคุยก่อนพี่ใจเย็น
ไอ้สัส มึงใครเนี่ย มึงอะใคร
พี่คุยก่อน
ไอ้สัสนั่ง
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
นั่ง
เฮ้ยใจเย็น
ใจเย็น
มึงเงียบ
คุยก่อน
มึงอย่าดิ้น
ปากไปเลยเดี๋ยวกูจะมาเคลียร์มึงที่หลัง
กูบอกว่ามึงอย่าดิ้น
ไอ้สัส อยู่เฉยๆมึงใครเนี่ย
ไม่ใช่พี่เป็นใครพี่ใจเย็นพี่
มึงจะไปไหนไอ้สัส อยู่เฉยๆไอ้สัสเดี๋ยวมึงโดนนะมึงอยากลองของเหรอ
ไม่พี่ ไม่ใช่พี่ผมใจเย็นค่อยๆคุยกันพี่
คุยเหี้ยอะไรฮะไอ้สัสนั่ง
กูบอกให้มึงนั่งไง
ไม่ใช่พี่พี่ใจเย็นพี่
มึงมากี่รอบแล้วเนี่ยไอ้สัส
มารอบเดียวพี่ผมเพิ่งเจอเขาเมื่อคืนพี่ใจเย็น
มึงไม่แหกตาดูเหรอไอ้สัสลูกกูก็ตั้งอยู่เนี่ย
เขาบอกเป็นพี่ชายเขาพี่
พี่ชายเหี้ยอะไรสัส
ไม่ใช่เขาบอก
มึงเจอกันที่ไหน
เจอที่ร้านเหล้าพี่เขาบอกไม่มีแฟนพี่ ใจเย็นพี่ค่อยๆคุยพี่
มึงจะไปไหนไอ้สัสมึงนั่ง
มึงจะลุกไปไหน
ไม่พี่
นั่งไอ้สัสนั่ง
มึงจะหนีไปไหนเพื่อนกูข้างล่างเยอะแยะ
นั่ง
มึงลงไปมึงโดนส้นตีนอีกไอ้สัส
มึงไม่ต้องห่วงไอ้สัสอิ่มแน่ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่พี่ ไม่ถ้าเกิดพี่เป็นแฟนผมได้กลับบ้านไงพี่ผมเป็นเพื่อนเขาเฉย
มึงจะกลับไปไหนไอ้สัสมึงขึ้นมาห้องกูแล้วเนี่ยมึงจะกลับไปไหน
ไม่ใช่พี่ผมมานั่งเล่นเฉยๆพี่
ไอ้สัสมึงจะเอาเหรอ
ไม่ใช่พี่ผมไม่ได้เอาไม่ได้
ไอ้สัส
ผมจะกลับบ้านพี่
มึงได้กันยัง
ยังไม่ได้พี่
ยังไม่ได้เหี้ยอะไรสัตว์กูฟังอยู่ตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ผมมานั่งเล่นเฉยพี่
มึงนั่งเล่นเหี้ยอะไร
ไม่ผมนั่งเล่นเฉยพี่
ฮะ ไอ้
ไม่ พี่เป็นแฟนเขาพี่ก็อยู่กับเขาผมได้กลับบ้านพี่
ใจเย็นอย่า
มึงเงียบปากไอ้สัส
นั่งพ่อมึงเหรอไอ้สัสฮะ
พี่ใจเย็นพี่ผมขอโทษพี่
นั่งเล่นพ่อมึงเหรอ
พี่ผมขอโทษพี่
สัสมึงจะเอาไงไอ้สัส
พี่ผมไม่รู้
ฮะ
พี่ผมไม่รู้
มึงจะไปไหน ไอ้เหี้ย มึงเอามันเข้ามาได้ไง
ก็ไปเจอกันที่ร้านเหล้านั่นแหละ
แล้วมึงก็พามันกลับมาบ้านเนี่ยนะ ไอ้เหี้ยมึงทำอย่างนี้กับกูได้ไงวะ
ก็พี่เขาเลี้ยงเหล้าก็เลยพามา เฉย
โหแม่งไอ้สัส
ทำความรู้จักกันเฉยๆไม่ได้ทำอะไรกันเลย
ไม่ทำอะไรอะไร มาตั้งเมื่อคืนแล้วนี่แม่งบ่ายแล้ว แล้วมึงทำอย่างนี้กับกูเนี่ยนะแล้วในห้องกูด้วย
ไม่ก็ไม่ได้ทำอะไรกันเลย
ไอ้สัส
อุ้ยอย่าไปทำเขา
เหี้ย แม่
ยังมือพุ่งยังปกป้องกันอีกเหรอ ฮะ
ไม่ใช่ก็ไม่
ไอ้เหี้ย
ได้ทำอะไรกันเลย
มึงไปให้เด็กอนุบาลพูดเขาก็ไม่มีใครเชื่อหรอกอีปิ่น ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยทำอะกูได้กูแม่งไม่น่าปล่อยให้มึงไปคนเดียวเลยเหี้ย
แล้วพี่มายุ่งอะไรเนี่ยถ่ายทำไมก็ไม่รู้เนี่ย
กูถึงว่าชอบจังเลยร้านเหล้าอ่ะ
ทำไม ฮะ อีก็เพื่อนกูว่า
ถ่ายทำไม ไม่แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องของพี่หรอก
เหี้ยกูไม่ดีตรงไหนวะกูถามจริง ไอ้สัส กูอิสระกูก็ให้เต็มที่ไอ้เหี้ย
มึงไม่ต้องคุยกับแม่งหรอก
มึงไม่มีเวลาให้กูอ่ะ
ไปเถอะเสียเวลาคุยกับผู้หญิงอย่างเงี้ยไอ้สัส
เดี๋ยวมึงรีบจัดการเลยนะไอ้สัสมึงกับกูพอแค่นี้แล้วมึงรีบเก็บของมึงออกไปเลยไอ้สัสเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาแล้วของมึงยังอยู่นะ มึงได้เจอกูแน่